หายได้ไหมเหรอ เพื่อสี่แบบ การแต่บางทีจะขาดไหม แต่เขาก็ได้แบบ โยกอิสระ
มันเข้าไปทำอะไร แล้วเด็กชายเตอร์เขาก็ไปเอา แปรงมานะครับเขาจะช่วยขัดพี่แซมครับนู่นไปหาพ่อนู่นไปไหน เดินตูดบิดไปแล้ว
ตอดตอดนี่ แล้วก็นั่นเลย สีเล่เหรอ นี่ก็ จบเล่เหรอ
อ่าใส่ยังสีกันนะ
ฮะ
ยังสีกันนะ เอาใส่ตัวยูจับนี่เลย
จับทำ ตัดตรงนี้ออกตรงนี้ เนื้อไว้ มันก็ อยู่สี่ อันนี้เหรอตามนี้ออกตามนี้ อันเดียวเหรอ ดูน่ารักไป เห็นไหม ดูไหมโซ่มันน่ารักไหม ถ้าตัดออกไหม
น่ารักยังไง
ง่ายหอยเดียวก็อยู่ อยู่
อยู่ไหมล่ะโชคโซ่มันหย่อนไหมอะ
ต่อไปเราก็ไม่ต้องผูกอยู่แล้วเราแค่ save ไว้ก่อนช่วงนี้
ไม่หมายถึงต่อไปมันก็อาจจะมีแต่ว่ามันแค่ใส่เพิ่ม ไอ้ตรงนี้มันก็จะ โดน หมายความว่า มันก็จะโดนตัดออกใช่ไหม
นี่เจ็บเจ็บเจ็บ
ตั้งแต่เบิร์
นี่เจ็บ
เบิร์ประมาณนี้ เอา เดี๋ยวนะ
มันนั่งเฝ้าเลยนี่
ต้องอยู่แค่
ไม่เจ็บ
นี่นะ
เอฟ ซี คิดถึงมี่ไหมคะหนูชื่อมิมี่นะคะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้าเส้นนี้มัน อยู่ แค่แค่ตัดตรงนี้ออกสิ
ยาหมดแล้วครับ
ไปไป
หน้าตามันง่วง
ไม่ต้องเฮ็ดไหม
พี่แซมบอกอะไรก็ได้แต่ขอสับปะรดเพิ่มได้ไหม
แล้วนี่ตัวอะไรนอนอย่างนั้น
นอนเฝ้าครับ
อ๋อที่เขาวัดกัน
นอนเฝ้าครับ
เก่ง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 เอ
โน่ ตัด้เอา
ยเก่งเลย ครับ
ไปอ้อนครับ
ครับโอ้ยนั่นแหละมันเก่ง
เอา
อืมเก่งไม่คือเอ้
ตัดอยู่หมองไหน ลง
ย
ตรงนี้บ่ ตัด ไว้ยาวทำนี่
เอามาพาตัวห้องย่างมันอ่ะ
ว่าอันนี้เอาจากข้างเทิงไง แต่ว่าอีกเส้นนี้เอาจากข้างล่าง อันนี้หมายความว่ามาไปมัด เสร็จปุ๊บดึงลงแค่เอาดาวแค่นี้
มันจะเอาตูด
แล้วก็
สี
อันนี้
ตูดมาเบีย
ก็ใส่ต่อ
มันเอาตูดมาเบีย
หาง่าย
เอามาบังกล้อง
เป็นไปได้ผมมาใส่เสียงแค่มันผูกง่ายเลย
อันนี้ใส่โซ่ก็ถึงแล้วอันนี้เขาก็โยงใส่ไปนี่ไปดึงดึงแสน
มันถึงงานเวลาตัดนะ
เอ้ยเอ้ยเก่งอ่ะ
พอเวลาใส่ไหมเวลาผูกไออยู่ทีเดียว
นี่นะนี่นะดี
อันนี้มันใส่มันใส่แบบมันดู
เก่ง
เออก็มีพลัง
ยาว
ก็เอาสับปะรดมาด้วย
แต่อันนี้ใส่ไปแล้วครับ
ให้เอาสับปะรดไม่ได้ให้เอาแป้งเอาสับปะรด
เออ
สับปะรดมา
ยากอยู่
เออเอามา เอามา
อืม ดู เวลาเขาหลับอยู่เวลาที่มันแบบนี้ ไม่รู้ ไม่เป็นยังไงนะเวลาผม
สีดาว
ประมาณนี้
สีดาว เอามือมา เอามือมา มือมาก่อน
เลย
เอาไปแล้ว
เอาล่ะคุณก็กลับเข้ามา ไม่กลับเข้ามา เขาให้มาเลี้ยงให้
เลี้ยงอะไร
โอ้หัวขาด
เนี่ยเหรอ
มาเที่ยว แล้วกลับอะไรอย่างนี้
มาเที่ยวเหรอเป็นนักท่องเที่ยวเหรอ เป็นอะไรเป็นเขาชอบช้างเหรอ
อ๋อเป็นเลี้ยงปลาเหรอ
เขาเลี้ยงเขาเอาช้างเขาซื้อ
ฮะ
ไอ้ นายกเขาซื้อช้างมาใหม่สองเชือก เขาแบบเขาเขารักช้างเชือกนี้มากเขาไม่อยากเขาไม่อยากจากกันเขาก็เลยขอมาอยู่ด้วย
อ๋อ อ๋อ แล้วได้เลี้ยงไหมอ่ะ
ไม่รู้เขาน่าจะมาส่งนะน่าจะมาส่งเดี๋ยวก็กลับครับ
เอาเหรอ ทำไมเอาเรา ก็ เออ อย่ามาทำอะไรกับพี่แซมเตอหนุนลูกวัว ดูลูกวัวมาทำอะไรดูสิ
ดูดูดูงาไม่จะกลัวงาเขาเลย
ได้เห็นไหม
ถ่ายรูปไว้หน่อยผมถ่ายรูปไว้ด้วย
มีวัวมา แซมกลัววัวไหม แซมกลัววัวไหมครับ พยายามจะสร้างพันธมิตรพี่แซมโดยการเอาเออ ขนม
โยนไปโยนไป
มะพร้าว ให้พี่แซมกินนะครับแต่ตัวนี้มันจะมาแย่ง <laughs> นั่งลง
กระขาว
มานี่ มานี่ นิดหน่อยไม่เป็นไรมั้ง บักเตอร์ ของพี่แซมเองก็แย่งกินเนาะ
เร็วนี่วัวเตอร์
เดี๋ยวไปดูวัวไป
เตอร์วัว เตอร์วัว
ไปดูวัว น้องเต๋อ เต๋อนุ่น ผมจะอยู่กับพี่แซมครับ อ้าววัววิ่งหนีไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ชินท้องกลางเลย มันไม่กลัวแซมเลยวะ
ชิว เรียกตัวนู้นว่านอนอยู่สบาย
แล้วเมื่อกี้ที่ไวไลท์แง่ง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 อะไร
แย่งแซม
เหรอ
กัดแซม
ทำไม แซมจะไปทำ
ก็บอกหมาจะกัดฉับ
เหรอ แซมไปทำอะไรไวไลท์หรือเปล่า
ไปจกเนี่ยนะเวลาแล้ว
อ๋อ เขามีของมาส่งแน่เลยนะ
อย่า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 ไปใกล้นะ อันตราย เออ ถอย
แล้วอยู่นู่นเขาไม่ใช้อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
อะไร
เลี้ยงช้างที่นู่นเขาไม่ใช้พวกนี้เลยบอกใช้ไหมไม่ใช้เลย
ไอ้นี่อย่างเดียว
อ๋อแต่ขอล่ะ แต่ขอมี
เคยเป็นเด็กเลี้ยงช้างเหรอ
ก็บอกว่าบอดี้การ์ดคุณ ขอบคุณครับ
เคยเป็นเด็กเลี้ยงช้าง ไม่กลัวช้าง ช้างเป็นช้างคนจริงเลย
บอก
แต่ถ้าไม่ตกมันก็ไม่เป็นไรดิ
อืม
ถ้าไม่ตกมันนี่วัวเห็นวัวมาก็เดินหนีวัว
อืม เขามีอะไรมาให้พี่แซมกินนะแซมเขามีกล้วยให้พี่แซมกินแหละ น้องเต๋อ เต็งเรียกเต๋อไปเป็นบอดี้การ์ดด้วยเร็ว
เต๋อเต๋อ
ต่อไปจะได้รักกันรักกันเต็งบอกบอกเบสหน่อยว่าตอนกลางคืนจอดรถ
เบสเบส เบส ตอนตอนกลางคืนจอดรถห่างโนอีกเด้อ ตอนกลางคืนจอดรถห่างโนหน่อย
มันดึงล้ม มันดึงล้ม
ฝั่งนี้ไงข้างหน้าไงข้างหน้าบัวเขียว ไม่งั้นก็จอดตรงกลางเมื่อเช้าล้มไปแล้วน่ะ
ติดสายย่าง
อะอะอะ no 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 เห็นอะไรไม่ได้เลยอยากจะหยิบอยากจะจับไปหมดอะ no ไปเล่นกับพี่แซมไป ไปเล่นกับพี่แซมไปไปไป ไปเร็ว
ถอย ถอยเลยถอย
ถอย กันไว้นะเตอร์ thank you วางไว้เลย น้ำแข็งพี่ไปเอาน้ำแข็งก่อน บอกให้พี่แซมนะ อ่ะเหรอกินก็ยังไม่หมดเลยแซม เออไม่เอา no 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 อันมีแก้วไหม เอาแก้วไหม ไม่ใช้หรอ ถ้าจะเอาอยู่ตรงเนี่ยตรงนู้นอ่ะ
ไปเออไหน
สนใจอะไรเนี่ยหึ จะจับหรือเปล่า จะจับ จะจับเตอร์เตอร์หรือเปล่า พี่แซม บอดี้การ์ดสองเลยเนาะ <laughs>
เคยแซมกินแล้วไม่กิน
นี่ไง โอ้ มีใครทิ้งด้วย สงสัยอิ่มแรงอะนี่
กูเป็นอิ่มเลย
อิ่มแล้วก็เป็นเด็กดีลูก
เอา
กำลังทดสอบนะครับ
ฟังดีกว่า
นวัตกรรม การผูก เชือก
เราจะปั๊มครับ เยอะมาทำแบบนี้
มีดอย่างเดียว
หอกยังไม่ใช้อ่ะ บ้านเขามีช้างเขาไม่ใช่หอกเลย
ไอ้กลัวเกรงใจงานพี่แซมหน่อย
คือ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 
นะ คือกลัวเนาะ มึง มึงบนรุนแรงอะไรนะ
ก็ปกติทำทำสายตาห่อคือตามันติดโซ่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เออ
ถ้าเราผูกเชือกมันจะได้
มันดู
แมนแมนถ้าเรามันผูกเชือกมันดูแบบ
ดูเป็นช้างไห้
ใช่คำว่าแห้งให้สิ่งเลย
แมนทำยังไงใส่จะดีเลย แต่เขาก็ได้แบบ โยกอิสระ
มันเข้าไปทำอะไร
แต่ว่ามันตอนนี้จะพ่นเลย
เนี่ย ใส่ให้เขาเกรงใจเยอะ
ใส่ไปแห่เอาเตอร์ไปด้วยมั้ง เนาะเตอร์เนาะเป็นเพื่อนพี่แซมแล้วลูกเนาะ
เฮ้ยได้ยังได้ยังมากินเร็ว เออใส่สี
กินอะไรกินจนอิ่มแล้วคุณให้กินอะไรอีก
ได้ บอได้ล่ะ ไม่ได้เปิด
ไปดูซิเดี๋ยวแบตหมด
ไปกดไปกด ลองปิดปิดถ่ายมั้ย กดปิดเห็นมั้ยไปไปกดสตาร์ทรถแหละดับรถมั้ย พอดี แต่ว่าเวลามันใส่หูที่มันใส่ยากนะ หายได้ไหมเหรอ เวลาโอ้สี่นะ การแต่มึงจะขาดไหม ก็ขาด ขาดไหม อันนี้เลยขาดวะ อันนั้นมันขึ้นหน่อยนะอัน
ออกมาก็ซัดไหม